ตอนไปบอกว่าไปเรียนภาษาก่อนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
คิดว่าก่อนไปเนี่ยเรียนจุฬาอินเตอร์คือมันต้องใช้ภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่อยู่แล้ว
ใช่ใช่
ภาษาอังกฤษเรียนที่นี่กลับไปเจอของจริงมันพอไหมมัน
ไม่พอไม่พอเลยแบบผมไม่ได้บอกว่าที่ผมเรียนไม่ดีนะ แต่ว่าเราใช้ภาษาอังกฤษเฉพาะเวลา
ครับ
present งาน เวลาแบบเกี่ยวกับการเรียนอ่ะเออแล้วคนไทยด้วยกันในห้องอะไรเงี้ยเวลาแบบเราหันไปคุยกับเพื่อนก่อนที่จะมา
อ่า ครับ อืม
present มันก็เป็นภาษาไทยนึกออกไหมอ่ะทีนี้พอผมอ่ะเข้าใจว่าตัวเองก็พูดได้ในระดับหนึ่งอ่ะแต่ว่าสำเนียงอาจจะไม่ดีอะไรเงี้ยแค่ฟังรู้เรื่องก็โอเคตอนนั้นอ่ะ
ครับ อ่า ครับผม ไม่เป็นไร ใช่ สบาย
แต่พอไปอยู่จริงๆอ่ะด้วยความที่เราชอบแต่งตัวใช่ป่ะคนอเมริกันอ่ะเขาชอบคนแต่งตัวเว้ยเขาจะเข้ามาคุยด้วย
อ่า
ผมจำได้เลยว่ามีคนเดินเข้ามาคุยว่า hey you look dope blah blah แล้วสักพักหนึ่งเขาก็ชวนคุยไอ้เหี้ยฟังไม่รู้เรื่อง แบบฟังไม่รู้เรื่องจริงๆทั้งที่เราคิดว่าตัวเองก็มีความรู้ภาษาอังกฤษอะแต่ว่าแบบมันไม่รู้เรื่องไหนจะสแลงไหนจะสำเนียงไหนจะความเร็วไหนจะคำศัพท์อะไรเงี้ยแบบ
<chuckles> ชิบหายแล้ว มีอ่า อืม
ไม่พอครับมันมันเลยต้องผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้ได้จริงๆคือการใช้ใช้ภาษาเออใช้กับชาวต่างชาติด้วย
ไม่พอจริงๆ อื ม เอออันนี้แม่ง
เออ
แล้วเรายิ่งยิ่งเราไปตรงนั้น เราไปเจอของจริงแล้ว ถึงตอนแรกเราจะไม่ค่อยค่อยเข้าใจ แต่ว่าสภาพแวดล้อมมันพาไปเราต้องเรียนรู้แล้ว
ครับ
เราต้องฝึกแล้วคราวนี้เราได้แบบ
ใช่
local จริง ๆ เลยอะใช่ไหม
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
แล้ว you บอกว่าโอเค you มาเรียนเรียนภาษาเสร็จปั๊บแล้วก็เริ่มเรียนปริญญาโทถูกไหมครับ
ครับ
ที่นู่น แล้วจับพลัดจับผลูมันไปเริ่มเข้าไปถ่ายแบบกับชาวต่างชาติได้ยังไงกับฝรั่งที่นู่น
คือผมมาชอบแต่งตัวมากใช่ไหมแล้วผมมาอินกับ
อ่าอ่า
streetwear แล้วเหมือนกับปี สองพันสิบหกอะ
ครับ
streetwear แม่ง back เว้ยแบบคานเย่เริ่มทำ Yeezy อะไรอย่างเงี้ยอะช่วงนั้นช่วงนั้นมันมาอะ
อ่าใช่ใช่ใช่ช่วงนั้น มันมาใช่
มันเริ่ม mass มากขึ้นแบบ
ครับ
เวอร์จิล
อ่า
เริ่มมาหลุยเริ่มอะไรอย่าง เงี้ยแล้วคือชิคาโกเป็นเมืองแบบเมืองของคานเย่เมืองของเวอร์จิล
Off-White yeah สุดยอดอยู่ใช่
อเลลี่เมย์ and Thunder
Yeah let's go
<laughs> อ่ะคือมันเป็นเมืองสาย street อยู่แล้วอ่ะผมก็ชอบแต่งตัวใช่ไหมผมก็ใส่ใหญ่เลยเพราะว่าพออยู่อเมริกามันมันซื้อได้มันไม่ได้แบบรองเท้ามันไม่ได้แบบเลอค่าหายากอะไรขนาดนั้นอ่ะถ้าเราไปซื้อทันก็ซื้ออ่ะอ่ะ
อืม ครับผม แพงไหม เอ่อมีที่ซื้อ อ่า โอเค โอเค
แล้วก็เลยชอบแต่งตัวมากแล้วด้วยความที่ผมไปกัดสีผมอย่างที่บอกอ่ะ
เออ
อยู่ดีแม่ง
stand out อ่ะเด่น
เออคนแม่งก็อะไรวะก็เริ่มมีแบบคนชาวต่างชาติมาขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยผมก็
อ่าเริ่มต้นจากตรงนั้นก่อน
อ่าแบบคล้ายๆเขาเรียกว่า Sheet Magazine looker อะอย่างนั้นอ่ะอ่ะคล้ายๆอย่างนั้น
อ่าสมัยก่อน แต่งตัวเฟี้ยวขอถ่ายรูปหน่อยครับ
feel นั้น แล้วก็เริ่มแบบช่างภาพเขาก็เริ่มนัดไปถ่ายผมก็คิดว่าแบบไม่ได้เป็นนายแบบอย่างนั้นอ่ะเราเราคิดว่าอ่ะ
อ่า เหมือนถ่ายกับเพื่อนให้เพื่อน
ไปถ่ายเหมือนแบบว่า outfit เฉยๆคล้ายๆแบบ
อ่า
street style อย่างนั้นอ่ะ
อ่า โอเคครับ
ทีนี้จุดเปลี่ยนจริงๆอ่ะผมไปถ่ายร้านหนึ่งชื่อร้าน
จุดเปลี่ยน
Juggernut เป็นร้าน streetwear ดังเหมือนกันในชิคาโกอ่ะพอไปถ่ายอันนั้นปุ๊บใช่ไหม
อืม ครับ
หลังจากนั้นมาแม่งได้ถ่ายแทบทุกร้านเลยใช่ปะ
เข้ามาเรื่อยๆเลย
<laughs> ใช่จริงๆในในประมาณหลังจากนั้นอ่ะปีนั้นแหละเริ่มได้ถ่ายเลยใช่ครับ
เข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าอาจจะเป็นแนวที่เราแบบ
ใช่
แตกต่าง
เราเราเราตรงกับ target แล้วกันอ่า
อ่าแนวเฟี้ยว
คือไม่ใช่ว่าแบบเอากูหล่อจัดทุกคนต้องมาถ่ายกูแต่ว่ามันมันคงไม่มีคนหน้าถ่าย
อ่าเข้าใจ